สบายดีสบายดีนี่ตอนแรงยามคำเนาะมาย่างเราลิ้นเข้มของแขวงสวน,นเขตนี่เพื่นโครงกายกำลังก่อสร้างไปยังบาแล้วเข้มของสวนนรรค์เขต อย่างแรงจะมีคนมาออกกำลังกายบ๊อบบี้ตูดนาตูดนยังขี่อไม่สนพ่อี๋ยวมาเราขี่ีจะมีแไม่สาหรอน <l ots rainforest> ิดหน่อ <chiar> ย <d ota>